สบายดี แล้วกะสวัสดีอ้ายเอื้อยน้องป้องปายสู่กูสู่คนเนาะ มื้อนี้ข้อยกะสิออกมาเว้าเรื่องประเด็นอันหนึ่งเนาะ คือเรื่องยอดวิว ทำไมยอดวิวของผมมันลดลง ลดลงทุกวันพี่น้อง ผมก็แปลก ไม่รู้จะทำยังไง ເພາະວ່າຄູ່ມື້ນີ້ມັນກະຫຼຸດລົງ ແລ້ວກະยอดวิวมันกะแทบว่าจะบ่มีกะแม่นเนาะ และข้อยอยากฮู้ว่าสาเหตุข้อยผิดกฎบ่ หรือว่าอิหยังต่างๆ ข้อยก็ยังบ่ฮู้เนาะ ข้อยก็บ่มั่นใจ แต่สิ่งที่ข้อยฮู้คือยอดวิวมันหลุดลง บ่คือแต่กี้เนาะ ถึงว่าเฮาสิมีคนติดตามกะบ่หลาย แต่ว่ายอดวิวกะน่าสิเพิ่มขึ้นมื้อละ 2-3 วิวกะยังดีเนาะ แต่อันนี้มันกะกลับหลุดลง แทบบ่มีคนเบิ่งเลย เฮากะลงคลิปปกติ ลงทุกมื้อเนาะ บ่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ส่วนมากเฮากะลงไปเรื่อยๆ เนาะ เรื่องที่ว่าคลิปเฮานั้นมีความฮู้ หรือว่าผู้เบิ่ง หรือว่าผู้ชมนั้นสามารถเบิ่งแล้วมีความฮู้บ่ อันนี้ก็ยังบ่แน่ว่ามีความฮู้หรือบ่ แต่ว่าเฮาก็สังเกตเบิ่งคลิปคนอื่นเนาะ บางคลิปมันกะน่าสนใจอยู่ แต่บางคลิปมันกะธรรมดาเนาะ มันกะคล้ายๆ กับคลิปเฮา แต่คนกะเบิ่งหลาย อันนี้ก็ยอมรับของแต่ละคน หรือว่าคลิปเฮาแบบเฮาเฮ็ดไปแล้ว หรือว่าคอนเทนต์เฮาแบบมันบ่เหมาะสมกับช่องเฮา หรือว่าจั่งใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็ขอทาง FC ช่วยคอมเมนต์บอกเนาะว่าเฮาสิแก้ไขแนวใด เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวมันกะหลุดลงเกือบทุกมื้อทุกชั่วโมงเนาะ ทั้งๆ ที่ว่าเฮากะลงคลิปสม่ำเสมอ หรือว่ามันเป็นนำวิดีโอเฮาแบบมันบ่ชัดเจนบ่ หรือว่าอิหยังต่างๆ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เนาะ เพราะว่าเฮากะยังบ่ได้มีงบ เว้าตามตรงเนาะ ยังบ่ได้มีงบ เฮากะใช้แค่โทรศัพท์มือถือหน่วยเดียว เป็นมือถือรุ่นราคาถูกๆ เนาะ เพราะว่าเฮากะบ่มีงบหลาย แต่ว่าใจเฮามักเรื่องการทำคลิป ทำวิดีโอต่างๆ ถึงว่าเฮาสิบ่มียอดวิวหลาย เฮากะได้มื้อละ 10 20 วิว เฮาก็ยังดีเนาะ แต่อันนี้มันกะกลับกัน มื้อหนึ่ง 2-3 วิวก็ยังบ่ได้ อันนี้กะรู้สึกท้อใจหน่อยหนึ่งเนาะ แต่จั่งใดกะสิสู้ไป ลองเบิ่งอีกจักครั้ง เพราะว่ายอดวิวช่วงเฮาเปิดช่องใหม่ๆ มันกะโอเคอยู่ มื้อละ 1,000 2,000 กะมี คนติดตามมันกะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ แต่พอมาฮอดช่วงนี้มันกะหยุดนิ่ง หรือว่ามันปิดการมองเห็นหรืออิหยังกะบ่ฮู้เนาะ ส่วนว่าเบิ่งคลิปเฮาแล้วมีความฮู้บ่ เฮาก็บ่ได้มีความฮู้ที่จะให้ท่านผู้ชมได้มีความฮู้จากเฮาเนาะ เพราะว่าคลิปเฮาก็เป็นคนที่แบบบ่มีความฮู้ และก็เป็นคนแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาบ่ได้มีความฮู้อิหยัง สำหรับวิถีชีวิตของเฮามันกะบ่ได้หรูหราหยังเนาะ เฮาก็อยู่บ้านนอกบ้านนา ຂໍແຄ່ວ່າໃຈເຮົາມັກ ເຖິງວ່າເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຜ່ານກົດເນາະ ເຮົາກະລົງຄລິບໄປເລື້ອຍໆ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກະໄດ້ມີປະສົບການໃນການເຮັດຄລິບເນາະ ເພາະວ່າຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດເຮົາກະເຄີຍເຮັດຄລິບຄືໝູ່ ເຖິງເຮົາຊິບໍ່ປະສົບຜົນສຳເລັດກະຢ່າເນາະ ເຮົາກະຊິລອງເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກະເປັນຄວາມຊົງຈຳໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ເຫັນຄລິບເຮົາວ່າ ເຮົາກະເຄີຍສ້າງຜົນງານໃຫ້ກັບຢູທູບ ຫຼືອີ່ຫຍັງຕ່າງໆປະມານນີ້ເນາະ.